สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้ก็ได้เริ่มปล่อยรถใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีดำแดงนะฮะ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ แล้วก็ใส่ตะกร้าพร้อมนะครับ ตอนนี้ช่างท็อปของเราก็กำลังตรวจเช็ค แล้วก็ติดตั้งตะกร้านะครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำโปรโมชั่นนะฮะสำหรับท่านใดนะฮะที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอยากได้รถใหม่สักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะ แล้วก็สีดำแดงนี้ก็จะเป็นสีที่ขายดีนะฮะขายดีที่สุดในรุ่นล้อแม็กเลยนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กก็มีให้เลือกอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีดำแดง สีแดง สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีขาวแดงนะครับ ส่วนราคาก็เท่ากันทั้ง4สีเลยนะครับ ราคาเงินสดร่วมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ 47,900 บาทนะครับ เงินผ่อนนะฮะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะก็สามารถจ่ายรับรถเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ แต่ว่าเงินผ่อนนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ดาวมากส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่งแพงนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 4 ปีนะครับ 48 งวดนะครับ หรือจะเอา 42 งวดก็ได้นะครับ 36 ก็ได้ 24 ก็ได้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ดาวมากก็ส่งน้อย ดาวน้อยก็ส่งมากนะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็กำลังตรวจเช็ครถใหม่นะฮะแล้วก็ ใส่แบตเตอรี่รถใหม่จะอยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่รับประกันให้เหมือนกันนะฮะรับประกันให้ 6 เดือนนะครับ หรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็รับประกันให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะหัวฉีดรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ แนะนำเลยนะฮะ Honda Wave 110 ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.3 นี่ สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ถังน้ำมันนี้ก็ใหญ่นะ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะข้างหน้าก็จะเป็นล้อแม็กข้างหลังก็เป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นดิสปั๊มดิสก็จะเป็นสีทองนะฮะแบบ1 pot นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะขนาดยางหน้านี่ 70/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะครับ ส่วนยางหลังนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะหรือว่า 2.75 นะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่นะครับนี่ฮะ รถผลิตวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นะฮะวันนี้วันที่ 21 ก็ขายได้แล้วนะครับ นี่ฮะสวยเลยนะครับสำหรับสีดำแดงตัวนี้สวยมากนะครับ เงินสดตอนนี้จ่ายรับรถก็อยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับจ่าย 48,000 นี่มีทอนนะครับ เงินดาวเครดิตดีก็ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ